ทุกคนเลย นี่ เขตหลังคำทุกคนเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้ทุกคนเลยนะ หน่วยใหญ่ๆ เลยทุกคนเลย ลงเลยเด้ เอาไปกินนำทุกคนเลย ขี้หอย โคชินหมู ฮัลโหล ทักทายสบายดีและสวัสดี FC สุขุทุกคนเด้อ สบายดีในตอนแลงๆ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวสีมาตั้งแก้วตั้งถิ่นเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะ มื้อนี้สาวสีสิมาหาอยู่หากินพี้แหละทุกคนเอ้ย มาหน้าแม่น้องแตนทุกคนเอ้ย มากับทีมงานนั่นละพี่น้องเอ้ย เขาสะฟ้องแล้วก็สาวซ้อนแล้วก็ลูกๆ เขานั่นละพี่น้องเอ้ย ส่วนสาวสีก็มาผู้เดียว ไอ้ก่อนมีได้มานำ เพราะว่าไอ้ก่อนเป็นคนที่มีติดแม่ปะเลิศทุกคนเลย มื้อนี้มาขุดเขียดพี่น้องเอ้ย เนาะ มาขุดเขียดหน้าแม่น้องแตนพี่ละ ป้าทุกคนไปติดตามชมสาวสีเลยได้ว่าหาอยู่หากินมื้อนี้มันสิมานพี่เลยได้เนาะ <laughs> มื้อนี้ไปกับทีมงานเด้อ มีได้ไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พี่เลยสาวซ้อนมาแล้วอุ้มอิ่มอิ่มเห็นแล้วบ่
สองคนลัดเขตไม่ได้
สองคนลัดเขตไม่ได้ ตาย
เขตน้อยต้องปิ้วไปพร้อม
ขุดตามนี้แตะบ่
ขุดตามนี้แตะเด้
อันนี้สมาชิกเขาสาวซ้อนสาวฟ้องเพิ่นหลายหลาย
สบายดี
สาวสี สาวสีนะโตผู้เดียวมีแพ้เขาดอก เขาได้หลายก้าแล้วมื้อนี้ เขาสมาชิกหลาย เอาเต็มกระยังเลยเด้อ ใช่ไหมเนี่ยเด้อ เต็มกระยังจังเมื่อเด้อ กับชาวบ้านเต็มคู่เลยเด้อ ได้แล้วทุกคนเลยนะ เขตน้อย อู้ กระยังก็ลมเขต กระยังลมเขตอยู่ เอากระยังห่างดิ
บางคูก็มีได้บ้าง
เขตน้อยหลายอีหลีเนาะ หน้าอีนี่ โอ้ย
หวานเลยท่านกินหวานเอ้ยมึงสึก อ้าว หักแข้งมัน
หักเป็นน่ะ โอ้ย
หักมันนี่
มานี่เลยได้ทุกคนเลย เขตน้อย
ว่าตีว่า
เฮ็ดตักไปหน่อย เฮ็ดเข้ม คือเฮ็ด
ทุกคนเลย นี่เขตหลังคำทุกคนเลย เขตหลังคำเขตขาคำป้าเต้าอีกน้อยมาเชื่อลงลายก็ได้นะ ฮะ อีกน้อยมาเชื่อลงลายก็ได้นะ ลูกแม่นกเด่น ลูกแม่ตะนอย ห่าน ลมเลิกไหมพี่น้อยไป ไปแล้วเลิกบ้านนี้เฮ้า <laughs> ขุดเขตมาเดบได้บุรสีห้าโตทุกคนเลยแล้วก็ มันมีทองมงเมงนั้นนะดินแตะเนาะก็มันมีน้ำทุกคนเลยท่านในดินแตะมันท่านในฮอดยามเดินสามมันซี่เนี่ยน้ำมันจะบกนะแล้วก็ ชุบเฮาอ่อนมีได้ แล้วก็ได้เขตปุรสีห้าโตแล้วก็ปีนเพจใหม่บัดนี้ มาเห็นน้ำสร้างงามทุกคนเลยเดี๋ยวจะสีกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เห็นน้ำสร้างงามก็เลยกินน้ำทุกคนเลย เกี่ยมก้อมอยู่ เดี๋ยวสิกาสิไปหางมหอยพี่น้องไอ้บ้านนี้นะหลังจากกินน้ำพี่เรือแล้วแล้วก็เนาะเพราะว่าเขาจะฟ้องเพื่อนนั้นไปคุยกับปูเขานะเก็บผัก ส่วนสีกับไปงมหอยทุกคนเลยเนาะ ไปเชื่อละ ชวนจะชวนมันก็อยู่พุ่นเลย เดี๋ยวจะจืองมหอยกันทุกคนเลยปีนแผ่นนี้แล้วทุกคนเลยงมหอยแล้ววันนี้ปีนแผ่นนี่ทุกคนเลยบ้านนี้ได้ โอ้ หอยแน่ ตกน้องแล้ว พี่โลให้มีเห็น โอ้ย เขาจะฟ้องกับเมื่อเลยทุกคนเลย ใส่สีให้เขาเมื่อก่อน เขาเมื่อเก็บผัก ใส่สีงมหอย ห้องนอนนี้ก่อนทุกคนเลย โอ้ตะ มีแต่น้อยใหญ่ๆเด็กทุกคนเลยนะ ลิซี่ วันนี้หอย ลูกลี เพ่งแอวรถนี่ เดี๋ยวสิไป ลองเอาเนื้อพุละทุกคนเลยไปงมมัน น้องสุดท้ายบัดนี้นะ อันท่าได้มีได้เพื่อกะสิได้เมื่อแล้วล่ะบัดนี้ ตอนนี้ก็ได้หาก็ได้ถ้วยนึงได้ หอยพายข้าเจ้านะ มันบักใหญ่ๆเลยทุกคนเลย ว้าวต่อ หาเฮิงๆเห็น หน่อยนึงนะ ลงมาเลิกเลยแม่มันไง เลิกคักอะไร ผมนอนได้พี่น้องไอ้บ้านนี้นะมันถ้ามีได้น้องนี้แล้วก็มืดแล้วล่ะ เลิกอลินี่ โอ้ จีขึ้นมาแล้วทุกคนนะ มีได้เด้ ได้ประมาณอัน โลงยำน้อยนี่นะ หนาวละ พอกินแล้วละช่ำนี้ก็ เดี๋ยวสีเขาเยี่ยมก่อน ปกี้แว่นกะเซาซี ที่งอมาเอากล้องมาอยู่ไกลๆนี่ อ่ะปกี้แว่น งามงาม เหล็กอันนี้ มันถึงน้อยใหญ่ๆเลยทุกคนเลย ไปบัดนี้ทุกคนเมื่อบัดนี้ เขาจะฟ้องกับ จะสอนมันก็เมื่อละ เขาเมื่อแต่เฮิงเขาเมื่อเก็บผักเขา ขามาดิกน้อยแซ่วแซ่วมาทางพี่น้ำขาเมื่อเงียบปิดเลย <laughs> เขาเมื่อปะไปแล้ว <laughs> สสีมีได้ก็คือมีย่อมทุกคนเลย หาจนได้สีก็มาฮอดเทินนั่นสาวสอนแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวสสีก็ สีขี่รถนี้อ้อทุกคนเลย พอสสีขี่รถเฮามานะ เดี๋ยวมาพบเดี๋ยวอยู่เฮิรนพุละพี่น้องไอ้บัดนี้เพราะว่าทางถือเชมแน่เนาะทางกับพายกระยางนำทุกคนเลยหนาวก็หนาวเดี๋ยวนี้พงเชอกับเปะหมดลงขาข้อมมหอยกะ ไปทุกคน สีก็มาเทินแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเทาะหอย แช่น้ำมันก่อนจะไปหาลางกระตุ้นกระโตนะจะไปอาบน้ำนะ นี่ขี้ตุ่มทั้งเม็ดหอยกัน เออง่ายง่ายทุกคนเลย แต่วันนี้ทุกคนไอ้บัดนี้ เดี๋ยวไปหาลางกระตุงโตก่อน ช่วยพักที่ชมทุกคนเลย ชมตีนงัว ผักปอกสารพิษ ก่อนเอ้ย ก่อน อาบน้ำไหมล่ะ โอ้ สักลายเต็มแหนสี่ก่อน จะไปดีไปลุงลุ
สวัสดีป้าลุง
ไอ้ก้ามเด้
สวัสดีป้าลุง
นอนผีบ่มื้อนี้นะ นอนเหี่ยวเฮบ่ มีเงี้ยวมาล้างผักก่อนทุกคนเลย จะอาบน้ำแล้วล้างผักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้มหอยยันข้าวมันได้ชุกนะ ล้างผักก่อนเด็ก แกง เดี๋ยวเลยได้หอยซาซีกะนั่น เริ่มแง่ๆเลยได้ทุกคน ล้างสะอาดเลย อันนี้คือมันจะหอยเชอรี่อันนี้เนี่ย หอยซีกะ หน่วยเยอะๆทางมดทุกคนเลย เป็นประมาณนี้ มันนี้ก็เฮ็ดเมนูก้อยคือเก้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เสซีน งมมากระทันหันเนาะ เสซีงมมาปุ๊บกินปุ๊บนะ เพราะว่าคันท่าเฮาก้อยแล้วเฮาจะล้างเอา คันท่าเฮ็ดเมนูอื่นนี่ยันหัดทุกคนเลย ต้องเอาเป็นข้างคืน อันนี้คือแบบงมมาแล้วกินรสนะมันเฮ็ดเมนูอื่นมันมีได้มันจะหัดที่ดิน เดี๋ยวซาซีนเต็งให้ตู้ก่อน หน่อย ผักอันนี้ก็ มือหน้าไปหาหน่อไม้มากินกับทุกคนเลย พอดีเลย อันนี้กินกับกล้วยห้อยอันนี้ ผักเฮา มันเขายากเดี๋ยวซีมาตำมาคิดอัน เจ้ามันก้อนคนเลยคิดห้าวแต่ซีนเจ้าเลยนะ หอยชุบจะได้ ครับจะได้ก้อยเลย เอาเต็มเครื่องกันก่อนหอยมันจะได้ชุบ เบิกหม้อก่อนทุกคนเลย ป้าโต ฟดเหี้ยงอะไร จะอ่อนทำมันหน่วยใหญ่ทุกคนเลยหอยนะ ง่ายคักง่ายแน่เลย ไอ้ช่างน้อย ปรุงเลย ใส่เครื่องหอมกันก่อนทุกคนเลย เวลาจิ้มหอยแล้วจะได้ปรุงเลยนะ เตรียมแล้วเรียบร้อยทุกคนนะเครื่องเส้นซีกัน ส่งถ้วยเลย โอ้ย ราดน้ำก่อน ให้มันเย็น นี่ทุกคนคำมะมันนะ ถุงใหญ่เลย แต่จะสีเอาแต่โหมัน เอาขี้มันหัด
หอยพันเลยนะ
ให้เพิ่นบอก ป้าทุกคนเลย มึงได้ อันนี้โหมันโดยเฉพาะทุกคนเลยนี่ มัน หอยในง่ายมันก็เลยหลายๆมันเลยคือ อันนี้ ขี้มัน กิโลไปเนี่ยได้กิน อันนี้โหมัน สีเอาแต่โหมันนี่ไปล้างก่อน ล้างยันหากินทุกคนเลย ล้างสะอาดสะอาดเลย มาทุกคนมานี่กะขั้นตอนปรุง มะนาวมะนาว เอาลงเลยเด้ หอมสิ ผักหลายทุกคนเลย แล้วก็โถ่น้ำแล้วก็นอกบุทินน้ำทุกคนเลย ก้อยหอยเชอรี่กิน ซุปผัก เชื่อไหมที ชิมก่อน แซ่บปะ เดี๋ยวสิควัดเลยได้ทุกคนในมานี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ทิ้งก็ บางแง่บางแง่เลยทุกคนเลยคือเดียวกับเม็ดสตอเลย เสร็จแล้วนี่ ใส่แตงใส่แตง แตงอ่อนๆพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ไปกินได้เลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มีหลายอย่างทุกคนเลยอันนี้คือขี้หอยทุกคนเลย อันนี้ก็คือโคชีนหมูเนาะแต่น่ากินบ่ทุกคน นี่ ขี้หอย โคชีนหมู ไปมีแต่อันแซ่บๆทุกคนไอ้มื้อนี้ โคชีนหมูนำ ก้อยหอยกับของโปรดอีก ของโปรดไว้ก่อน
แต่ไม่เคยกิน
ก้อยหอยเชนเนอร์กระทินยังสุดยอด ไม่เลย แต่ว่ากับผู้มักสันดอ แซ่บ ก็เค็ม
ไม่เคยนะ
กินบ่กินบ่
มา เยอะ
กำโก้ลิ้นหมูเลย
เยอะหมู
มาหายน้ำกำ
ลุงเยอะไม่ได้กินข้าวหุงกับ ผักไก่ผักเป็ด
แมนโด แกงเป็ด มึงคาเป็ดบ่
มาเด้อ ครับ คุณมาก้อมพี่ ของแซ่บของแซ่บ อ้าว แซ่บแซ่บ
โอ้ยเพื่อนนี่ ต่อย มันเกิดอ่ะ
ให้บอกก่อน น้ำหนักกูเออ
พักต๊ดเชอเข้ามา พักต๊ดเชอเข้ามาแล้ว ว้าวหอยเพื่อนใหญ่ก็แล้ว หอยเพื่อนใหญ่
เอาไง
เอา ที่น้องสิ ที่ดูนที่เจ็บ
บางตาเคยเป็นไหม
โอ้ย
โลกยากละ เอาโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ก็เนาะคลิปหน้าพอเดี๋ยวมาขอบคุณที่ติดตามรับชมตลอดมาเด้อพบกันคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวขอตัวลุยก่อน ลุยอีกครั้งก่อน เอาเฮ้ยเต็มทองแตะไปเลยวันนี้ บอยก่อน ไปแล้วทุกคนพบกันคลิปหน้าเนาะ บายบาย